สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ครับ วันนี้เที่ยวได้เรื่อยๆ Channel อยู่ในช่วงเที่ยวทำกินนะครับผม พอดีแอดมินกลับมาตอนเย็นนะครับผมรู้สึกอยากจะหาอะไรทำทานนะครับ เปิดตู้เย็นมาก็เจอน้ำพริกอยู่ 3-4 กระปุกนะครับ แฟนช่องท่องเที่ยวเราได้ส่งมาให้นะครับพี่สาวจากเชียงรายผู้ใจดีของเรานั่นเองครับ แอดมินก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอาน้ำพริกมาทำต้มแซ่บนะครับ สูตรสมุนไพรครับใส่ปลาแล้วก็ สมุนไพรต่างๆนะครับผม เป็นการไล่หวัดแล้วก็ซดทานในช่วงอากาศเย็นๆแบบนี้ครับ รู้สึกจะดีไม่ใช่น้อยครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปชมวัตถุดิบส่วนประกอบนะครับว่าประกอบด้วยอะไรบ้างครับ ต้มแซ่บสูตรสมุนไพรน้ำพริกตาแดงเราก็จะประกอบไปด้วยน้ำพริกตาแดงเป็นหลักครับ แล้วก็พริกสด ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แบบแก่หรือแบบอ่อนนะครับแบบแก่เราก็จะเอาไว้โขลกนะครับผมเพื่อมาทำน้ำซุปนะครับ แบบอ่อนเราก็จะซอยไว้ให้เป็นชิ้นบางๆเล็กๆนะครับเพื่อเอาไว้กินเคี้ยว ได้ครับแล้วก็ใบกะเพรา ใบผักชีใบเลื่อย แล้วก็ปลาครับมีทั้งปลาหมึกแล้วก็ปลาดอลลี่นะครับผม เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องปรุงกันบ้างนะครับผมเครื่องปรุงก็จะประกอบไปด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายเกลือ น้ำปลาผงปรุงรสครับแล้วก็มะนาวนะครับแค่นี้แหละครับ มาดูวิธีการทำครับเติมน้ำต้มสุกลงไปนะครับในภาชนะนะครับ ให้พอท่วมเนื้อปลาที่เราต้องการใส่นะครับผม กะกะเอาครับแล้วก็ใส่ ตะไคร้ กับข่าแก่ลงไปนะครับที่เราโขลกไว้เติมเกลือลงไปเล็กน้อยครับกะเอานะครับผม แอดมินใช้ทำวิธีนี้ไม่มีการตวงนะครับกะเอาแล้วเราก็อาศัยชิมเรื่อยๆครับพอเวลา ต้มไปสักพักหนึ่งมีกลิ่นของสมุนไพรหอมขึ้นมานะครับเติมน้ำพริกลงไปเลยครับผมก็เติมไปแล้วก็คนให้ละลายเลยครับ คนเสร็จก็ชิมนะครับผมว่ารสชาติพอดีถูกใจหรือยังถ้ายังไม่ถูกใจก็เติมลงไปอีกครับ ไปครับเดี๋ยวแอดมินรอให้มันเดือดสักครู่นะครับ เมื่อวัตถุดิบเดือดแล้วมีกลิ่นหอมแล้วก็ชิมรสชาติจนพอใจนะครับใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ ใส่น้ำตาลทรายเสร็จตามด้วยซีอิ๊วขาวเล็กน้อยครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ ตามด้วยผงปรุงรสนะครับผมแล้วก็ทิ้งให้เดือดรอให้เดือดแล้วก็มีกลิ่นหอมออกมานะครับแล้วก็ลองชิมดูอีกทีครับว่าขาดเหลืออะไรหรือเปล่า ใส่ข่าอ่อนไปเลยครับตอนนี้ ที่เราหั่นซอยไว้นะครับ พอตัวน้ำซุปนั้นเดือดได้ที่ พุ่งพล่านดีแล้วนะครับผมแล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปครับเป็นปลาดอลลี่นะครับผม แล้วก็รอครับให้เดือดอีกรอบนะครับไม่ต้องไปคนนะครับผมคอยช้อนฟองออกพอครับผมเดี๋ยวเรารอให้เดือดสักครู่ครับ เมื่อเดือดได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็มาเก็บฟองออกครับ เพื่อให้แกงต้มแซ่บของเรานั้นน่าทานนะครับผม ต่อไปก็จะทำการปรุงต่อครับ ใส่ผักลงไปครับผักชีไปเรื่อยนะครับเหมือนเดิมครับรอให้เดือดให้สุกก่อนครับ ตามด้วยเนื้อปลาหมึกนะครับปลาหมึกนี่สุกง่ายกว่าเนื้อปลาดอลลี่นะครับก็นำมาใส่ที่หลังครับ พอเดือดได้ที่ขนาดนี้นะครับแล้วก็ใส่ตะไคร้ที่ซอยไว้ครับเป็นตะไคร้อ่อนนะครับ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกเลยครับผม เด็ดลงไปเลยครับแบบนี้นะครับ จะได้กลิ่นหอมของใบมะกรูด เตะจมูกขึ้นมาเลยนะครับ เป็นแบบสมุนไพรครับผม พริกสดที่โขลกไว้ครับ ประมาณ10เม็ดได้ครับผมแอดมินโขลกไว้ก็นำมาปรุงเพิ่มครับเพิ่มความจี๊ดจ๊าดนะครับใบกระเพราครับผม ปิดท้ายเลยครับ ใบกะเพราเสร็จแล้วก็ช้อนฟองออกสักเล็กน้อยนะครับผมเพื่อความสวยงามในการถ่ายทำคลิปครับ <laughs> ไปครับเดี๋ยวแอดมิน เตรียมรับประทานแล้วนะครับก็เสร็จเรียบร้อยครับ ทิ้งไว้ให้เย็นสักครู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาทำการปรุงมะนาวเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับทานได้นะครับปรุงมะนาวบีบมะนาวพอตามใจแล้วนะครับผมรสชาติตามใจคนทานนะครับไม่ต้องไปตวงนะครับกะเอาครับผม เราทำไปแล้วก็ชิมไปเรื่อยๆครับอร่อยถูกใจเราเป็นพอเลยครับเดี๋ยวเราไปทานอาหารกันแล้วครับผมวันนี้ใครเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ทางช่องนี้ครับ ขอบคุณคุณพี่ที่ส่งน้ำพริกตาแดงมาให้นะครับผมแอดมินนำมาทำต้มแซ่บนะครับอร่อยๆเลยครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปพบเจอกันใหม่โอกาสหน้าเจอกระชักเจอกระชักปูนปูนบ๊ายบายครับผม